น่าจะอยู่ในยุคไดโนเสาร์มั้งเนี่ยฮะ
มันเหมือนถ้ำยุคไดโนเสาร์อะไรสักอย่างหนึ่ง
นี่มองข้างบนเนี่ยเห็นไหม เห็นนี่คือก้อนหิน เนี่ย
ธรรมดาไหม
ไม่ธรรมดา
เฮ้ยดูดิมันเหมือนมันเหมือนเศษน้ำแข็งที่แตกลงมาเลยไม่รู้
อันนี้ ก็เรียกหินงอก หินย้อย อย่าไปจับนะเดินไปอย่างเดียวเดินดูอย่างเดียว
จับแล้วมันจะเละไหม
เละ จับแล้วมันจะโดน โดนเศษ
สกปรกจัง
มันไม่สกปรกหรอก ถ้ำก็เป็นอย่างเงี้ย
สงสัย คงไม่มีอะไรที่มันน่ากลัวแล้วมั้ง รู้สึกยอด แต่ก้อนหินเนี่ยมันเหมือนกับรูปร่างอะไรเลย มันต้องมี มันพิเศษไปเลยอ่ะอ้ำอ่ะ อะไรเนี่ย ก้อนหินใหญ่ มันไม่มีอะไรหรอมั้ง มีแต่ถ้ำ เสียงเสียงคนใช่ไหม
ก็มีแต่คนทั้งนั้นเลยเนี่ย
น้ำด้วย อะไรเนี่ย น้องเขาออกมาจากตรงนั้นเหรอ เนี่ยนะจริงนะว่าถ้ำเขาบินน่ะ ไปกันเถอะ
อืมไป
หนูทำนะ กดตรงไหน
กดไปอยู่แล้วถือเฉย
ถือไว้เพื่ออะไรอ่ะ
ก็จะได้บันทึกว่าเราอยู่เรามาในนี้ไง พ่อถือให้ดีกว่ามา
ทำไมอ่ะ
ก็มันจะได้นิ่งๆไง อ่ะไป
ไปกันเถอะ แล้วหนูกลัวไหม
กลัวไหมล่ะ
ไม่น่ากลัวหรอก
ฮะ
ไม่น่ากลัว
อ้าว
ไม่อยากอยู่หลังนี่ อยู่หลังจะได้เห็นเป็นๆไง เป็น